ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สาธุ
ทบทวนโอวาท วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้1 ปีที่ผ่านมานั้น เราอย่าได้ลืมว่า ทุกลมหายใจ เรากำลังใช้บุญเก่าอยู่ ดังนั้น ปีใหม่นี้ เราก็ต้องทำความดีให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ให้ใช้วันเวลาให้คุ้มค่า เพราะเรามีเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ เราต้องฉลาดในการชิงช่วง เอาเวลามาสร้างบุญ สร้างบารมี ทำให้ถูกวัตถุประสงค์ ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ชีวิตในสังสารวัฏที่ผิดพลาดไปแล้ว กว่าจะกลับหวนคืนมาเป็นมนุษย์อีกนั้นยาก และที่ยากหนักเข้าไปกว่านั้นอีก คือเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกาย มีกุศลศรัทธา ได้ยิน ได้ฟัง ได้ปฏิบัติธรรม กระทั่งได้เข้าถึงธรรม มันยากขึ้นไปตามลำดับ แต่ตอนนี้เราเป็นผู้มีบุญ เราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านั้น เพราะฉะนั้นต้องรีบใช้เวลาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายไปเป็นอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ ปีที่ผ่านมา เราได้มาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปี จนถึงวันส่งท้ายปีเก่า ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว และวันต้อนรับปีใหม่ปีนี้นั้น เราได้เริ่มสั่งสมบุญ ตั้งแต่วันต้นปี นี่คือสัญญาณที่ดีว่า เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ปีนี้ เราจะต้องทำให้ปลื้ม และดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา พวกเรา เป็นพันสวนกระแส เราต้องทำบุญสวนกระแสให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และจงอย่าไปรอความพร้อมในทุกๆด้าน เพราะ ความพร้อมที่เราต้องการนั้น หาได้ยากในโลก ความพร้อมนั้น มันอยู่ที่เราพร้อมเท่านั้น ถ้าเราพร้อมวันนี้ วันนี้ก็พร้อม ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ เพราะ พรุ่งนี้ก็สายเกินไป จงพร้อมเดี๋ยวนี้นะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ จะได้เป็นปีที่ดีกว่าดีที่สุดของเรา ที่ได้เกิดมาสร้างบารมีในชาตินี้ บัดนี้ วันเวลาได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบปีแล้ว กำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว ขอเปิดศักราชใหม่ ให้ปีนี้ เป็นปีแห่งการสร้างบุญ สร้างบารมี ให้ทุกคน สมความปรารถนาในทุกสิ่ง และให้เป็นปีที่ดีที่สุด ที่ทุกคน และชาวโลกทั้งหลาย จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
สาธุ
ขออำนวยพรปีใหม่ให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ภายนอก และมีอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปให้ทุกคน จงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ
สาธุ
สุขสันต์วันปีใหม่ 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 สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจ ขอมอบให้ทุกคนด้วยจริงใจ ตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์
เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหม ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน ให้ดวงใจสดใสงามเชิดชัน จนถึงวันวันนั้นวันปรีดา
ปีใหม่นี้บุญบารมีช่วย ให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนา มีสมบัติเต็มแผ่นดินจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี
สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้ จงมั่งมีกันทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ